สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับผมคือเก่าครับ กับช่องชีวิตคนเดินทางครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเขารื้อเครื่อง รื้อชาบอกชาบก้าน บ่รู้ว่ามันสิรื้อได้บ่เนาะ ช่างบ่มีเครื่องมือเด้ ครูพักลักจำ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ ไป มืดก็คืออยู่บ้านแนมก็บ่เห็น
คนส่องไฟจังได๋
โอ้ ก็เอากล้องถอยยิงอยู่ไหนลูกพี่
เป็นหยังครับ เป็นหยังครับ ช่างเฮ็ดหยัง เป็นหยังครับ
เท่มันนี่แหละ
ที่สิเบิ่งชาบบ่
เออ
มันเป็นหยัง
จักมันแหละ มันดัง
F21 คนขับก็ 22 โอ้ แม่น คนขับ 40
บ่ฮอด
40
บ่ฮอด
บัก 30 บ่
ถึง 20 หนึ่ง
คนขับ 22 คนขับ 30 อันนั้น 40 บักยางอยู่นั่น นี่คือเครื่องฮีโน่
กู F21 ทำไมไม่เอาที่ทางเลยดีกว่า
หนึ่ง สอง
ฮะ กล่อง
ทางกับอาจารย์บ่
เออ
เออ ไปฮอดหม่องแล้ว อาจารย์
ฮีโน่ F21 สิรื้อเบิ่งชาบมันครับ ว่าชาบมันเป็นจั่งใด ถ้าชาบมันละลายก็จอดยาว เพื่อจะไปซื้อของอีก
โอ้ย
ตายชีวิต
ลูกพี่หนีไปหม่องอื่นเกะกะลูกพี่
นี่ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็ต้องปั่นน้ำมันเครื่อง โอ้ย งัดใส่ตากันได้เฮ้ย โอ้ น็อตก็ใหญ่แท้เนาะ นี่นะ ช่างก็ช่างผีบ้านี่
นั่นเห็นบ่ บอกแล้ว ให้ไล่หนีมาเสือก่อย
เดี๋ยวถอดเบิ่งแล้วก็ยังสิมาเบิ่งกันใหม่ครับว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ จัดไป อย่าให้เสีย รื้อแล้วครับ รื้อแล้ว รื้อแล้ว รื้อเบิ่งลูกสูบแล้วบาดนี้ ชาบเซิบกูบ่สนแล้ว
หมุนได้บ่
หมุนบ่ทันได้อยู่
ด้ามต่อยาว ด้ามต่อยาว
หมุนบ่ทันได้อยู่ หมุนบ่ทันได้อยู่ ด้ามต่อบ่ทันมาอยู่
ฝักบัว ฝักบัวมันก็บ่มีขีดเศษเหล็ก มันคือมันดังหยัง
ลองถอดหมวกเบิ่ง
เว้ย ถอดหมวกจังได๋เนี่ย
เอา
นี่เหี้ยใส่ตา
เอาก็อย่าเอาตาใส่แล้วบ่ เอาหมวกใส่ไว้
รถเป๊ะไปเป๊ะ
เฮ็ดหยังจานกล้อง
หมุนมอเล่
หมุนมอเล่ หมุนไปเพื่อ
โอ้ย มันเนี่ยหมุน ขอเอาไปเฮ็ดหัวเกียร์กันลูกพี่เด้อ เดี๋ยวไปหาใหม่มา เอาไป
โอ้ มื้อนี้บ่ได้ ก็ซอยอยู่นี่เด้ ซอยถ่ายคลิปเด้ จับปั๊บ เอ้ย ปั๊บ ปั๊บ อ่ะ หมุน
หมุนเลยบ่
หมุนเลย หมุนเลย มีแฮงบ่ อ่ะ หมุน
โอ้ย บ่ได้วะ บ่ค่อยถนัดปานใด
ได้คือเก่าล่ะ ยังบ่กระดิกจักสูบอยู่ หมุนไป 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 หมุนไป
หมุนกดลงมานะ
แต่ตัวที่หมุนขึ้นหมุนลงเรื่องของตัวดอก ตัวแฮงหลายก็เอาโลด
นะ หมุนมา มาแล้ว
หมุนไป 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 ขยับแล้ว ขยับ แล้ว จึบ
โอ้ยมือข้างเดียวได้เนี่ย
เออ
โอ้ย
เอา
โอ้ยนักกล้ามเนาะ
โอ้ย
ออกยกดัมเบลทุกมืออยู่ ดัมเบลกิโลครึ่งอะอันนึงอะ ตาย
พอพอพอ
มึงคนหมุนเนี่ย
กำลังมันแหม
เอ๊ะมันจะได้หมุนอีกกี่ดอกอ๋อสิตีลูกสูบออกในแห้งหลายแท้เนาะ โอ้ยน้ำมันเครื่องย่อยใส่ตาได้ไหม
แม่ดูย่อยใส่ตากันอย่างนี้ เนี่ยพอ ก้านเป็นไงหักไหมขาดไหมไม่ขาด
บังของเหลี่ยมน็อตมันเนี่ยหัวโลนแตกกันเนาะ
นี่ดิวันละนี่ก็เห็นวันนี้วันน้ำมันเครื่องน้ำแหลมนี่
มึงในบนซักขึ้นให้กูแย่แง่ก็ตากูอยู่เนี่ยนะ
โอเครู้เรื่อง แต่ว่าลองเบิ่งว่าติดเครื่องมันสิดังแกงแกงแกงบ่ เนี่ยครับสำหรับคลิปนี้ก็ คือสิพ่อซ้ำนี้เนาะครับเนาะ เพราะรถคันนี้มันเป็นพังแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ได้ แจ้งกันไป ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ